การบินไทยจะออกจากแผนฟื้นฟูเมื่อไหร่และจะกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจหรือสายการบินแห่งชาติอีกหรือไม่ติดตามได้จากต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับและนี่คือต่วยรู้โลกรู้ทาง MONONEWS ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่การบินไทยเนี่ยนะครับต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการครับเนื่องจากว่ามีการขาดทุนจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงโควิด -19 นะครับทำให้ต้องมีการปรับโครงสร้างองค์กรอย่างเช่นเรื่องของการลดคนการขายทรัพย์สินอย่างเช่นการขายศูนย์ลูกเรือหลักสี่เป็นอาคารเอ็นโก้คอมเพล็กซ์แห่งใหม่นะครับรวมไปถึงเรื่องของการขายหุ้นนะครับอย่างเช่นการขายหุ้นนกแอร์แล้วก็การยกเลิกสายการบินไทยสมายให้เหลือเฉพาะสายการบินไทยรวมไปถึงมีอย่างภัตตาคารอร่อยล้นฟ้าแล้วก็การขายปาท่องโก๋เนี่ยนะฮะที่หลายคนก็แซวว่าจะขายปาท่องโก๋ขนาดไหนถึงจะใช้หนี้เป็นหมื่นๆแสนๆล้านได้เนี่ยนะครับแต่หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายอุตสาหกรรมการบินและการท่องเที่ยวฟื้นตัวก็ทำให้การบินไทยมีรายได้และกำไรที่ฟื้นตัวแล้วนะครับอย่าง 9 เดือนแรกของปีนี้การบินไทยเนี่ยมีรายได้แล้ว 115,897 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีกำไรสุทธิแล้วกว่า 16,312 ล้านบาทครับรวมทั้งมีเงินสดในมือแล้วกว่า 63,387 ล้านบาทครับรวมทั้งการบินไทยก็ยังมีแนวโน้มที่จะรับเครื่องบินเพิ่มมีการขยายเส้นทางการบินใหม่ๆครับแล้วก็คาดว่าปีนี้การบินไทยเนี่ยจะมีรายได้รวม 150,000 ล้านบาทแล้วก็ผู้โดยสารรวม 14 ล้านคนครับและหลายคนอาจจะถามว่าแล้วการบินไทยเนี่ยจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการเมื่อไหร่เรื่องนี้คุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์ครับประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการของการบินไทยก็คาดว่าการบินไทยเนี่ยจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการได้ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 ครับหรือประมาณ 2 ปีข้างหน้านี้นะครับโดยจะต้องมีสิ่งสำคัญก็คือการแปลงหนี้เป็นทุนและการขายหุ้นเพิ่มทุนให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2567 นะครับซึ่งรวมแล้วก็กว่า 80,000 ล้านบาทครับก็จะทำให้ส่วนของทุนเนี่ยกลับมาเป็นบวกโดยการแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ 55,000 ล้านบาทครับส่วนการเพิ่มทุนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 25,000 ล้านบาทนะครับดังนั้นถ้าหากผลการดำเนินงานหลังจากนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีเหตุการณ์พิเศษอย่างเช่นโควิด -19 อีกเนี่ยนะครับก็จะทำให้งบการเงินปี 2017 ที่ออกมาเนี่ยนะครับ ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2018 เนี่ยสามารถนำไปยื่นต่อศาลล้มละลายเพื่อขอออกจากแผนฟื้นฟูได้ครับแล้วทีนี้ครับการบินไทยเองสถานะปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วแม้ว่าจะมีกระทรวงการคลังกองทุนวายุภักษ์แล้วก็หน่วยงานของรัฐเนี่ยถือหุ้นถึง 60% ครับซึ่งในการเพิ่มทุนนี้นะครับก็จะต้องให้ภาครัฐเนี่ยเพิ่มทุนเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าคุณปิยสวัสดิ์ก็ยืนยันว่าการบินไทยจะไม่กลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจอีกนะครับโดยหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ 40% แต่หน่วยงานของรัฐไม่มีการเพิ่มทุนนะครับก็จะทำให้หน่วยงานของรัฐถือหุ้นในการบินไทยเหลือเพียงแค่ 18% เท่านั้นครับดังนั้นเรื่องของการกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจนั้นก็คงจะตัดออกไปได้เลยครับแต่ที่น่าดีใจครับนั่นก็คือว่าถ้าหากเป็นไปตามแผนนั้นการบินไทยถือว่าออกจากแผนฟื้นฟูได้เร็วกว่ากำหนดนะครับก็คือจากเดิมเนี่ยกำหนดไว้ในปี 2519 หรือ 5 ปีนับจากที่ศาลล้มละลายเนี่ยเห็นชอบแผนฟื้นฟูเมื่อปี 2564 นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ยังสามารถต่ออายุได้ 2 ครั้งครั้งละ 1 ปีด้วยนะครับ และเงื่อนไขสำคัญที่จะออกจากแผนฟื้นฟูได้นอกจากการไม่กลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วนะครับก็จะต้องมีเรื่องของส่วนของผู้ถือหุ้นจะต้องเป็นบวกครับแล้วก็ EBITDA นะครับที่หักแล้ว 12 เดือนย้อนหลังเนี่ยที่ 20,000 ล้านบาทขึ้นไปครับซึ่ง 9 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยก็ทำได้แล้วอยู่ที่ 31,720 ล้านบาทครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนถึงรัฐบาลเศรษฐาทวีสินยังมีการตั้งคณะกรรมการติดตามแผนฟื้นฟูกิจการของการบินไทยครับผมซึ่งปัจจุบันคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานตรงนี้คำถามก็คือว่าแล้วการบินไทยจะกลับไปเป็นสายการบินแห่งชาติหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้นะครับคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาก็จะมีการหารือในเรื่องนี้ครับว่า การบินไทยควรจะกลับไปเป็นสายการบินแห่งชาติหรือไม่แต่คำว่าสายการบินแห่งชาติเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้ระบุไว้เป็นกฎหมายหรือว่าข้อบังคับครับซึ่งเรื่องนี้คุณชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า CEO ของการบินไทยเคยระบุไว้ว่าการไม่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ทำให้ปัจจุบันการบินไทยเนี่ยเป็นเอกชนที่มีความคล่องตัวมากขึ้นและที่สำคัญคำว่าสายการบินแห่งชาติมันเป็นลักษณะของความรู้สึกของคนไทยเราที่เข้าใจและก็ภูมิใจว่าการบินไทยเนี่ยเป็นสายการบินแห่งชาติเพราะ เป็นด้วยภาพลักษณ์ที่สนับสนุนแบบซอฟต์พาวเวอร์ครับรวมทั้งจริงๆแล้วความว่าสายการบินแห่งชาติเนี่ยนะครับนั่นก็คือว่าการที่จะทำให้คนไทยเนี่ยมาใช้บริการเมื่อเทียบกับสายการบินสัญชาติอื่นครับเพราะอย่างในประเทศอื่นที่มีสายการบินของชาตินั้นๆเนี่ยก็จะมีลูกค้าในประเทศเนี่ยประมาณ 40-50% แต่ปัจจุบันเนี่ยการบินไทยมีส่วนแบ่งที่เป็นลูกค้าคนไทยเนี่ยนะครับเพียงแค่ 27% เท่านั้นครับแล้วก็จะเพิ่มเป็น 40% ซึ่งสูงกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีสายการบินต้นทุนต่ำหรือว่า low cost airline เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับผมและ ที่สำคัญก็คือมีส่วนแบ่งทางการตลาดหรือว่าคนไทยที่ 30% ครับดังนั้นนะครับการเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็คงจะตัดออกไปได้เลยแต่ว่าการเป็นสายการบินแห่งชาตินั้นก็คงจะขึ้นอยู่กับความรู้สึกขึ้นอยู่กับเรื่องของการหาลูกค้าหรือว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างเช่นเรื่องของการเป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองดังนั้นก็คงต้องดูครับว่าถ้าไม่มีสถานการณ์พิเศษต่างๆการบินไทยน่าจะกลับมาทะยานได้นะครับในปี 2018 ได้หรือไม่อันนี้เราคงต้องมาติดตามกันต่อครับ และนี่คือต่วยรู้โลกรู้นะครับผู้ชมสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONONews ครับ